อยู่กับมหากรุง diy นะครับ ผม ใช้สว่านโรตารี่นะฮะ ดอกสว่านเบอร์เจ็ด เจาะปูน การเททับหลัง ของผมนั่นถือว่าอันนี้ถือว่าง่ายๆนะฮะ ทำคนเดียวได้นะครับคือใช้ดอกสว่านเจาะแล้วก็ใช้ เหล็ก เหล็กเส้นเนี่ยฮะ เรียกว่าสอง หุ่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ เจาะไป คือตัดให้อยู่ในระหว่างล้ำมาตรงนี้นะฮะล้ำมานิดนึงแล้วก็เจาะเนี่ยฮะ แล้วก็ เจาะรูลึกไป สักสองนิ้วนะฮะ ตอกไปฝั่งนึงปุ๊บอันนี้มันงอสามารถงอได้แล้วก็ตีลงนี่ฮะตีลงปุ๊บ มันก็อยู่อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมก็จะเททับหลังให้เสมอตรงนี้นะเพราะว่าห้องน้ำ ประตูห้องน้ำนี่ก็ ตั้งใจว่าจะมีหลอดไฟข้างบน แบ่งเป็นห้องอาบน้ำสองคูณสองเมตรแล้วก็ห้องส้วมสองคูณสองเมตรฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นนะครับผม อ่าผมก็เลยไม่ต้องทึบข้างบน เพื่อเอาหลอดเอาหลอดไฟอยู่ตรงบนนี่นะฮะเนี่ยฮะ เปิดปุ๊บสามารถเข้าดอดเดียว three in one นะแต่ทั้งห้องส้วมห้องน้ำแล้วก็ด้านนอก อันนี้วิธีทับหลังง่ายๆนะฮะ สำคัญถามว่าถ้าไม่มีเหล็กได้ไหมมันก็ได้แหละครับได้หมดแหละ แต่ว่ากลัวมันจะย้อยทับทำให้วงกบเปิดปิดลำบากอันนี้เปิดปิดได้นะ อันนี้ฮะง่ายๆนะครับ ผมก็ก่อแค่แค่แค่เสมออิฐแค่นั้นเองนะครับผมมันก็ก่อลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ก็เลยแนะนำฮะ ดอกสว่านเจาะปูนนะครับ ปรับให้เป็นเป็น แบบแยกเลยนะฮะเนี่ยฮะ เจาะไปเสร็จแล้วก็เหล็กนี่สำคัญ ให้มันล้ำ เพื่อฝังฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วก็ตอก เคาะมาให้อยู่ตรงอ่าสักนิดหนึ่งฮะ เนี่ยปุ๊บมันก็จะอยู่ในระดับนี้เลยเนี่ยแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ